ถ้าตาเราเป็นกล้องมันจะกี่ล้านพิกเซลกันนะ สงสัยไหม หลายคนอาจคิดว่าไม่กี่สิบล้าน แต่จริงๆ แล้ว ถ้าเรานับจากจำนวนเซลล์รับแสงทั้งหมด ดวงตาเรามีศักยภาพเทียบเท่ากล้องถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ล้านพิกเซล ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ล้านพิกเซล ว้าวไหมล่ะ แต่เดี๋ยวก่อน มันไม่ได้คมชัดทั่วทั้งจอแบบนั้นนะ ความคมชัดสูงสุดอยู่ที่จุดรวมภาพเล็กๆ ตรงกลาง หรือโฟเวียเท่านั้น สมองเราต่างหากที่สร้างภาพลวงตาว่ามันคมชัดทั้งหมด ด้วยการกวาดสายตาอย่างรวดเร็ว ถ้าประเมินความคมชัดที่เรารับรู้ได้จริง ๆ ตอนที่เราจ้องมองสิ่งหนึ่งอย่างตั้งใจ มันเทียบเท่ากล้องประมาณ ห้าถึงสิบห้า ล้านพิกเซลเท่านั้น ซึ่งก็ยังดีกว่ากล้องมือถือบางรุ่นเสียอีก และทำงานซับซ้อนกว่าเยอะ น่าทึ่งใช่ไหมล่ะ ความมหัศจรรย์ของดวงตาและสมองเรา แล้วคุณล่ะ คิดว่าดวงตาเราเจ๋งแค่ไหน คอมเมนต์บอกกันหน่อย อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามถ้าคุณชอบคอนเทนต์เหล่านี้